การจัดกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตยเดินหน้าการเลือกตั้งยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่กลุ่มเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนำสันติสุขจัดกิจกรรมการทำประชามติจำลองเพื่อให้ประชาชนแสดงความเห็นนะครับว่าไม่เอานายกรัฐมนตรีกลางเมื่อวานนี้ครับ นี่เป็นการจัดกิจกรรมลงประชามติจำลองที่สวนเบญจสิริเพื่อแสดงให้กลุ่มที่ไม่ต้องการประชาธิปไตยเห็นว่าประชาชนต้องการการเลือกตั้งและไม่เอานายกรัฐมนตรีคนกลาง จัดโดยกลุ่มเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนำสันติสุขโดยการจำลองรูปแบบของการเลือกตั้งให้เหมือนจริง ซึ่งมีผู้มาลงประชามติจำลองมากกว่า ห้าร้อย คน โดยแต่ละคนนั้นต่างแสดงบัตรประชาชนเพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งลงประชามติ นางสาวพิชนีธนาพรศิลป์ผู้ประสานงานกลุ่มดังกล่าวกล่าวว่าสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองทุกวันนี้เกิดจากการยุยงปลุกปั่นของฝ่ายการเมืองทำให้ประเทศเกิดวิกฤตทุกด้าน และกลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวนอกกติกาประชาธิปไตยก็พยายามสร้างเงื่อนไขอยู่ตลอดเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชน ด้วยเหตุนี้ประชาชนที่ต้องการเคารพในระบอบประชาธิปไตยจึงเห็นว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเพื่อเป็นทางออกให้กับประเทศ
คือเอ่อก็ขณะเดียวกันก็มีประชาชนนะคะที่เคารพในระบอบ ประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ เอ่อเห็นว่านายกเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นถึงจะเป็นทางออกที่ดีทางออกที่แท้จริงของประเทศไทยก็คือมีประชาชนที่ชื่นชอบในที่ชื่นชมในระบอบ ใน ประชาธิปไตยก็คือต้องการให้มีการเลือกตั้งและนายกต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นถึงจะเป็นทางออกของประเทศไทยที่แท้จริงค่ะ
คาดว่าถ้าหากว่ามันมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย มันจะถูกขัดขวางอีกไหมจากกลุ่มกปปส
เออ ก็ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็มีนายกคนกลางขึ้นมาก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องมาประท้วงอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องมาอีกประท้วงอีกฝ่ายหนึ่งถูกต้องไหมคะแล้วก็ก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นแต่ทั่วโลกเนี่ยเขาใช้ใช้เรื่องของการเลือกตั้งเลือกของเอ่อหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะคะ
โดยการจัดกิจกรรมนั้นได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้และเตรียมจะนำผลคะแนนไปยื่นกับสื่อมวลชนและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อให้เห็นถึงความต้องการของประชาชน หลังจากนี้ก็เตรียมเดินสายต่างจังหวัดทั่วประเทศจัดลงประชามติในลักษณะเดียวกันนี้ นอกจากกิจกรรมของกลุ่มเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนำสันติสุขเมื่อวานนี้แล้ว ในเย็นวันนี้เครือข่ายพลเมืองเพื่อความหวังหรือ Citizen for Hope ยังได้เตรียมจัดกิจกรรมประชาชนคือคนกลางหยุดสงครามกลางเมือง เดินหน้าเลือกตั้งที่สวนเบญจสิริในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อแสดงเจตจำนงเรียกร้องเดินหน้าประชาธิปไตยและจัดให้มีการเลือกตั้ง